หลายเดือนต่อมาหลังจากการต่อสู้กับสปอยโกคูและเบจิต้ายังคงใช้ชีวิตตามปกติ ทั้งสองยังคงฝึกวิชาการต่อสู้กันเหมือนทุกวันที่ผ่านมา เบจิต้ารู้สึกหงุดหงิดที่ที่นี่เราไม่สามารถใส่เดี่ยวได้เต็มที่โกคูเองก็รู้เช่นกันจึงได้ขออะไรดีๆมาจากท่านไคโอชิน โกคูขอให้ท่านสร้างสถานที่พิเศษสำหรับฝึกซ้อมที่จะไม่ถูกทำลายแม้ว่าเราจะใส่เดี่ยวกันเต็มที่ก็ตามโกคูจึงพาเบจิต้ามายังโลกศักดิ์สิทธิ์ของไคโอชินภายในทรงกลมนี้คือโลกพิเศษที่ถูกตัดขาดจากอาณาจักรแห่งมนุษย์ไม่ว่าจะต่อสู้กันดุเดือดแค่ไหนที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะถูกทำลายสามารถใส่เดี่ยวกันได้เต็มที่เท่าที่ต้องการได้เลย ขณะที่โกคูและเบจิต้าจมอยู่กับการฝึกฝนในมิติที่แตกต่างภัยคุกคามใหม่กำลังเข้ามาใกล้โลก ชาวไซย่าทั้งสามคนได้เดินทางมายังโลกแล้วพวกเขามาที่นี่เพื่อค้นหาชาวไซย่าคนใหม่ โดยการติดตามผู้ที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดบนดาวดวงนี้เมื่อพบแล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางในเมืองโกเทนกำลังแจกใบปลิวอยู่ชาวไซย่าทั้งสามคนก็มาใกล้ๆพวกเขามาถามหาชาวไซย่ากับโกเทนเมื่อโกเทนเห็นหางก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งสามคนนี้คือชาวไซย่าโกเทนรู้ดีว่าชาวไซย่าสูญพันธุ์ไปแล้วเหลือเพียงเบจิต้ากับโกคูพ่อของเขาเท่านั้น เป้าหมายของชาวไซย่าที่มาที่นี่นั้นเรียบง่ายมากแค่ต้องการต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งชาวไซย่าทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ สาเหตุก็คือเขาได้ยินมาว่ามีชาวไซย่าอยู่บนดาวดวงนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเดินทางมาไกลถึงที่นี่ โกเทนถามย้ำเพื่อความแน่ใจว่าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายโลกใช่ไหมเขารับรองว่ามาที่นี่เพื่อต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่ง โกเทนจึงพาแขกทั้งสามคนมาที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นแนะนำชาวไซย่าทั้งสามคนให้ท่านประธานทรังรู้จัก ตอนนี้พ่อของพวกเรากำลังออกไปฝึกวิชาเพราะฉะนั้นช่วยรอที่นี่สักพักนะโกเทนจึงขอให้เขาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาให้เราฟังหน่อยชาวไซย่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วจากการทำลายดาวของฟรีเซอร์แต่ชาวไซย่าพวกนั้นคนละพวกกันกับพวกนี้ พวกนั้นเป็นชาวไซย่ารุ่นใหม่แต่พวกเขาคือชาวไซย่ารุ่นเก่าในอดีตกาลอันยาวนานมีการขัดแย้งกันระหว่างชาวไซย่ารุ่นเก่าและรุ่นใหม่เนื่องจากมีแนวคิดที่แตกต่างกันชาวไซย่ารุ่นเก่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่เพียงแค่ชอบการต่อสู้เท่านั้นชาวไซย่ารุ่นใหม่ถูกแบ่งออกเป็นเผ่าพันธุ์ที่พยายามโต้ตอบกับเผ่าพันธุ์อื่นภายหลังจากที่มีความเห็นไม่ลงรอยกันชาวไซย่ารุ่นเก่าจำนวนหนึ่งก็แยกตัวเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ออกจากดาวและเริ่มก่อตั้งอารยธรรมใหม่พวกชาวไซย่ารุ่นเก่าเหล่านั้นคือบรรพบุรุษของเราเราเป็นลูกหลานของพวกเขา พวกเราชาวไซย่ารุ่นเก่าได้ต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งแล้วผู้หนึ่งเพียงเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นโดยไม่สนใจสิ่งอื่นทั้งสิ้นทำให้พวกเราเองเกือบสูญพันธุ์เนื่องจากจำนวนประชากรลดลงจากการต่อสู้ที่มีมากมายแล้วเราก็จำเรื่องราวในตำนานได้ซุปเปอร์ไซย่าในตำนานจะถือกำเนิดขึ้นมา โกเทและทรังจึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าให้ดู พวกเขาดูท่าทางผิดหวัง ไม่ใช่หรอก นั่นไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่า พลังงานของคุณดูเหมือนจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมก็จริง นั่นแปลว่าคุณไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน บางทีคุณอาจจะไม่รู้เรื่องราวของซุปเปอร์ไซย่าในตำนานใช่ไหม เหตุผลที่ชาวไซย่ารุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องราวที่ไม่เคยเล่ามาก่อนเกี่ยวกับการกำเนิดของชาวไซย่าในตำนานก็เพราะว่าเรื่องราวนั้นได้ถูกถ่ายทอดไปยังชาวไซย่ารุ่นเก่าเพื่อให้ซุปเปอร์ไซย่าในตำนานถือกำเนิดขึ้นต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือดวงจันทร์ คำว่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนานหมายความว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ปรากฏตัวในรอบพันปีเพียงครั้งเดียวในรอบพันปีดวงจันทร์จะเปล่งแสงพิเศษที่จะทำให้เรากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ตราบเท่าที่เราอาบแสงจากดวงจันทร์ เมื่อแสงพิเศษนั้นหายไปเราก็กลับคืนสู่ร่างเดิมนั่นคือที่มาของซุปเปอร์ไซย่าในตำนานที่ถือกำเนิดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ชาวไซย่าซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้มีวิวัฒนาการรูปลักษณ์ของตนเองเพื่อตอบสนองต่อคู่ต่อสู้และสภาพแวดล้อมเราเรียกมันว่าวิวัฒนาการเชิงปรับตัว วิวัฒนาการของคุณแตกต่างจากของเราแต่พวกเราชาวไซย่านั้นวิวัฒนาการมาจากสัญชาตญาณล้วนๆตราบใดที่เรามีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเราก็สามารถวิวัฒนาการได้มากเท่าที่เราต้องการ เรายังคงพัฒนาต่อไปตราบใดที่เรามีศัตรูที่แข็งแกร่งและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเราก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พูดตามตรงเราแข็งแกร่งเกินไปจนไม่มีใครแข็งแกร่งเหลืออยู่ในบริเวณใกล้เคียงเราอีกแล้วเราจึงมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับพวกคุณความหมายเดียวของชีวิตสำหรับชาวไซย่าคือการต่อสู้สิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตของเรามีค่าคือการรู้สึกแข็งแกร่งและกระตือรือร้นมากขึ้น แต่ชาวไซย่ารุ่นใหม่ไม่คิดเช่นนั้นเขาต่อสู้เพื่อต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัวและคนที่เรารัก สิ่งนี้เป็นเรื่องแปลกสำหรับชาวไซย่ารุ่นเก่าที่คิดว่าสิ่งเช่นนี้สามารถทำให้ชีวิตมีค่าควรแก่การดำรงอยู่พวกเขาไม่เข้าใจคุณค่าเหล่านี้เลยไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรสำคัญไปกว่าการต่อสู้เพราะชาวไซย่ารุ่นเก่าและรุ่นใหม่มีข้อขัดแย้งกันเพราะว่าพวกเขาไม่มีค่านิยมเดียวกันดังนั้นจึงเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ ในทางเทคนิคซุปเปอร์ไซย่าในตำนานถือกำเนิดมาเมื่อประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้วยังไม่ถึงพันปีเลยนับจากวันนั้นแต่ดาวเคราะห์แต่ละดวงต่างก็มีดวงจันทร์เป็นของตัวเองวงจรการปล่อยแสงจะเปลี่ยนแปลงไปตามดวงดาวกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือดวงจันทร์ของโลกจะมีอายุนับพันปีในไม่ช้านี้ ถ้าหากใครสักคนในพวกเรา หรือชาวไซย่าคนใดคนหนึ่งที่นี่เกิดเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานขึ้นมา ฉันอยากสู้กับเขาไม่ว่าจะยังไงก็ตาม โกเทนจึงนำเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ชายของเขา โกฮัง ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นสถานการณ์จะยุ่งวุ่นวายอีกแน่ เราต้องรีบติดต่อพ่อกับเบจิต้า แต่ตอนนี้เราไม่รู้สึกถึงพลังของเขาเลย ไม่รู้ว่าพวกเขาฝึกวิชากันอยู่ที่ไหนกันแน่ เราก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่ยุ่งวุ่นวายจนกว่าพ่อและเบจิต้าจะกลับมา สรุปแล้วเป้าหมายของคุณคือการต่อสู้กับพ่อและเบจิต้าของฉันถูกต้องไหม ใช่แล้วฉันอยากเห็นว่าชาวไซย่ารุ่นใหม่จะพัฒนาไปยังไง ตอนนี้โกเทนยังติดต่อพ่อกับเบจิต้าไม่ได้ แต่แน่ใจว่าอีกไม่นานเขาจะกลับมา ในระหว่างนี้อยากลองสู้กับเราไหม เราเปลี่ยนสถานที่สู้กันดีกว่า โกเทนจึงพาทุกคนมาต่อสู้กันที่ที่ไม่มีคน นัสก็แปลงร่างออกมา สีผมเปลี่ยนเป็นสีม่วง โกเทนจึงแปลงร่างบ้าง แล้วทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กัน โกเทนโจมตีไม่โดนนัส แต่นัสมีการต่อสู้ที่เหนือกว่าโกเทน นี่อาจเป็นเพราะโกเทนละเลยการฝึกซ้อมมากเกินไป โกฮังโจมตีนัสไปรัวๆ แต่เขาก็หลบได้หมด นัสเดินทางมาที่นี่จากอีกกาแล็กซี่หนึ่งและตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นสิ่งที่ชาวไซย่าสามารถทำได้ เขารู้สึกผิดหวังกับสิ่งนี้ โกเทนก็ขอยอมแพ้ เมื่อยอมแพ้นัสก็จัดการฆ่าโกเทน ทรังมารับศพโกเทนไว้ ทรังโกรธมาก นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้กันเฉยๆหรอ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย นัสก็ตีหน้าเซอร์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการทะเลาะวิวาทงั้นหรอ สำหรับชาวไซย่าการประลองฝีมือเป็นเพียงการตัดสินว่าใครแข็งแกร่งกว่าและใครอ่อนแอกว่า แล้วทำไมคนที่อ่อนแอกว่าถึงไม่สมควรตายล่ะ มันเป็นเรื่องแปลกที่จะพูดแบบนี้ ทรังยังคงไม่เข้าใจถึงสิ่งที่นาร์พูด ค่านิยมของการต่อสู้แตกต่างจากของพวกเรา พวกมันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก พวกมันสู้เพียงเพื่อจะรู้ว่าแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ พวกมันไม่มีความกลัว ไม่มีการลังเล ไอ้เจ้าพวกนี้มันเป็นพวกชาวไซย่าที่บ้าการต่อสู้จริงๆ แล้วตอนนี้ก็จบลง